เคครับ รอบนี้สั่งขนมมาจากภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวลองเปิดกันดู ปึ๊บ เอาเปิดผิดด้าน เอาจริงๆรอบนี้นี่งงนะ ว่าไอ้กล่องเนี่ยมัน เป็นน่าจะเป็นกล่อง custom ใหม่ หรือเปล่าวะ เนี่ยใช่ปิดฝามานะครับ ก็ ไม่ได้กลับ คิดถึงนะครับ อยากกินของ ผมสั่งอะไรมาบ้างนะครับ อยู่กรุงเทพก็กินของภูเก็ตได้นะครับ อย่างแรก เปิดกันนะครับ ปลาจริงจังนะครับ ปึ๊บ ปลาจริงจังนะครับ ที่เป็นปลาจริงจังรสต้มยำก็ไม่เคยทานเจ้านี้นะ แต่คิดว่าก็น่าจะอร่อย ปลาจริงจังถัดไป อันนี้น่าจะเป็นนมบีพาง ครับก็ บีพาง นะครับ จริงก็ เขามีขายเป็นห่อใหญ่นะ ผมอยากแค่พอชิมชิมอร่อยอร่อยนะ ก็ นี่ก็เคยกินแหละ นะครับ ก็อร่อยนะครับ แต่มันยี่ห้อนี้ไม่ไม่เคยกินนะ โอเคครับ สองอย่างแล้วนะ โอเค แน่นอนสั่งของจากภูเก็ตทั้งทีต้อง มีหมี่สั่วนะครับ หมี่สั่วปกติถ้าเป็นบ้านผมกินนะ ผมก็จะใช้ตา นกนางแอ่นนะครับ แต่ว่า ผมหาไม่เจอ ผมก็จะมีขายเหมือนกัน แต่ว่า ผมหาไม่เจอก็ตาแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นตา นก พิราบ อ่า ครับ เดี๋ยวเอามาทำต้มหมี่สั่วกินแหม ใส่ไข่อร่อย ปึ๊บ อ่า อันนี้นะครับ จำไม่ได้แกะ อันนี้ตอนเด็กๆผมชอบกินมากเลยนะ เขาเรียกว่าอะไร นมโก เอ่อ จำภาษาภูเก็ตไม่ได้นะ เขาเรียกว่าอะไร อ่า นะครับ สั่ง มาหลายอย่างเลย นะครับ เดี๋ยวดูเพิ่มเติม ยังไม่หมด ยังไม่หมด อันนี้นะครับ เป็นเส้นหมี่เหลืองนะครับ อ่า หมี่เหลืองอบแห้ง เดี๋ยวผมจะเอามาทำหมี่ฮกเกี้ยน นะครับ อันนี้เป็น ตากวาง เดี๋ยวเอามา ไม่เคยทำเองเหมือนกันนะ ปกติก็ซื้อกิน อันนี้ก็เดี๋ยวลองมาทำดูนะครับ หมี่เหลือง เอามาทำผัดหมี่ฮกเกี้ยน อ่า ถัดไป หลายนมหลายนม อ่านี่นมนมบาโกนะครับ อ่าก็ เป็นไส้จันอับ ไส้จันอับจันอับอ่าก็คือฟักเชื่อม นะครับ นี่ ก็อยากกินก็สั่งมาโอเค ถัดไป อะไรอีก ไอ้นี้ กองยุ่นกองยุ่น อืม เปิดให้ดูนะครับ อ่ามันก็มีเป็นยี่ห้อเดียวกันนะเออผมสั่งมาจากร้านเดียวกัน นี่ก็ทำสวยนะนี่ห่อมาดีเลยแทบไม่ยับเลยนะครับ นี่มีการเขียนด้วยนะ คล้ายขนมตังเมงาอ่าสอดไส้ถั่วลิสง มัน อธิบายสำหรับคนไม่เคยกินด้วยนะครับ กองยุ่นอ่า นะครับเอาจริงอ่ะบางครั้งอะผมกินตอนเด็กๆอะผมก็ไม่รู้นะว่ามันเรียกว่าอะไร อันนี้ก็ ขนมโกอ่อนอีกอันนึงเพราะว่าผมสั่งมาสองอันผมจำได้ โอเค ผมชอบอันนี้สุดละ เปิบเปิบ สั่งเยอะสั่งเยอะเพราะว่า เอ่อมันมาไกลนะค่าส่งมันก็ หลายตังค์อยู่ นะครับ ถัดไป อันนี้นะครับเป็นเส้นหมี่หุนนะครับสำหรับผัดแห้งนะ อ่าตากวาง ผมจะเอามา สั่งมาสองห่อ ผมจะเอามาทำหมี่หุ้นปลาฉางนะครับหมี่หุ้นปลาฉาง ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับแต่อยากจะลองทำดูเพราะว่า ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กลับไปกินที่ภูเก็ตอีกนะครับ ก็สั่งมาลองผัดดูนะครับจะผัดหมี่หุ้นนะครับทำหมี่หุ้นปลาฉางก็ต้องมี ตัวซีอิ๊วนะครับตัวซีอิ๊วดำ ก็สั่งมาด้วยนะครับจะได้เป็นของภูเก็ตเลยผมสั่งซีอิ๊วดำเลยอันนี้ก็เป็นซีอิ๊วดำเวอร์ชันภูเก็ต นะครับ ก็เอามาทำหมี่หุ้นปลาฉางนะครับหรือว่าเราจะได้ยินว่ามันเขียนว่าพวกหมี่หุนกระดูกหมูอะไรเงี้ยนะครับอ่าก็จริงๆเมื่อก่อนเขาเรียกหมี่หุนปลาฉางนะรสชาติมันจะเป็นหมี่ผัดที่กระด้างกระด้างหน่อยนะ เออแต่ว่ากินกับน้ำซุปกระดูกหมูอร่อย นะครับ แต่ทำกินเองไม่รู้อร่อยหรือเปล่า ถ้าใครไปเที่ยว ภูเก็ตนะครับก็แนะนำนะครับนอกจาก นอกจากเที่ยวตามคาเฟ่สมัยใหม่นะครับสิ่งที่น่าสนใจของเมืองภูเก็ตก็คือ ของกินนะ หรือไม่ใช่แค่ภูเก็ตนะภูเก็ตพังงาตะกั่วป่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ จะมีวัฒนธรรมเรื่องการกินที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ผมสั่ง ไม่ผมเห็นมันมีขายซีอิ๊วขาวด้วยผมก็สั่งซีอิ๊วขาวมาด้วยนะครับ จะได้คู่กันนะจริงๆที่บ้านนี่ก็มีแบบ อยู่แล้วแหละแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มียี่ห้อนี้อันนี้ก็สั่งของภูเก็ตมาเลย แล้วก็ เนี่ยครับ backup นะกลัวทำรอบแรกแล้วไม่ work ก็เอาหมี่หุนผัดมาสั่งมาอีกนะครับ จะได้ เผื่อว่าเออ ทำแล้ว ไม่ work กินไม่ได้เรายังมีอีกรอบหนึ่งให้เราแก้ตัว นะครับจะได้ไม่ต้องสั่งใหม่อันนี้เนี่ยค่าของประมาณรวมๆแล้วเนี่ยประมาณห้าร้อยบาทนะแต่ว่าค่าส่งเนี่ยก็ร้อยกว่าบาทเลยนะ นะครับส่งเร็วนะครับ เอ่อสั่ง วันจันทร์ วันพุธก็ได้เนี่ย นะครับ นี่หนุนตากวางนะครับ ต้อง เลือกแบบ สำหรับผัดมานะอ่านะครับ อันสุดท้าย อย่างวะ อันนี้เขาน่าจะแถมมาให้นะครับเป็นท็อฟฟี่นะ เออทุเรียนกับมังคุดผมไม่กินทุเรียนนะผมกินมังคุดดู แต่เราลองมาสรุปและนี่นะครับก็คือของที่ผมสั่งมาจากร้านนี้นะครับก็เป็น บะหมี่เสียสามรูปแบบนะครับหมี่ซัวนะครับไปพังงาภูเก็ตต้องกินหมี่ซัวนะครับ ก็จะเป็นตานกพิราบตานกนางแอ่นก็จัดไปนะครับ หมี่เหลืองผัดแห้งอันนี้เอามาตั้งใจเอามาทำ หมี่ผัดฮกเกี้ยนนะครับแบบหมี่ต้นโพนะฮะของภูเก็ตแล้วก็ สองอันนี้นะครับเป็น หมี่หุนแบบผัดแห้งนะฮะแบบผัดนะครับ จะเอามาทำหมี่หุ้นปลาฉางหรือว่าหมี่หุนกระดูกหมู นะครับก็ต้องใช้พวกซีอิ๊วดำด้วยเพื่อให้สีมันสวยนะครับ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเลยสั่ง backup มาสองอันนะ ปลาจริงจาง นะครับ ก็ ในสั่งมาแล้วเขามีขายอยู่ นะครับก็จากใต้น่าจะอร่อยนะครับบีผาง อันนี้ก็ ในแนวข้าวแต่นข้าวพองอะไรอย่างนี้นะครับ กองหยุนขนมโก๋อ่อนนะครับแล้วก็ เรียกชื่อไม่บะโกนะครับอันนี้ก็คือ กินให้ หายคิดถึงความเป็นใต้นะครับจริงๆผมไม่ใช่คนภูเก็ตหรอกครับ ผมอยู่จังหวัดข้างเคียง แต่ก็จะสั่งจากบ้านผมบ้านผมไม่มีขายไง ก็เลยสั่งจากภูเก็ตมานะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยในยุคที่ออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์เฟื่องฟูนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถ กินของจากต่างจังหวัดได้ นะครับเราก็ เมื่อรอบที่แล้วผมก็สั่งเป็นพวกแคบหมูอะไรพวกนี้มานะ เออรอบนี้ก็มาอ่านใต้ เดี๋ยวว่างๆจะลองหาอาหารอีสานแต่กินของเขาไม่เป็นนะกินเป็นแต่พวกลาบส้มตำ นะครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้ครับของกินจากภูเก็ตนะครับ